สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำดอกไม้ที่เกิดตามท้องนานะคะ หลังฤดูเก็บเกี่ยวนะคะ จะมีดอกสีเหลืองและดอกสีขาวนะคะ ดอกสีเหลืองคือดอกกระดุมทองนะคะ หรือภาษาท้องถิ่นเรียกว่าหญ้าขี้กลาก หรืออาจจะเรียกไม่เหมือนกันในแต่ละท้องถิ่นนะคะ ส่วนดอกสีขาวคือดอกกระดุมเงินนะคะ ภาษาท้องถิ่นเรียกว่าหญ้าหัวหงอก หรืออาจจะเรียกต่างกันไปตามท้องถิ่นนะคะ มันจะเกิดขึ้นหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวนะคะ จะมีน้ำหมอกน้ำค้างลงในหลังฤดูเก็บเกี่ยว หญ้าพวกนี้ก็จะเกิดขึ้นมาสวยงามแล้วก็จะออกดอกอยู่ได้ประมาณเดือนถึง2 เดือนนะคะ เมื่อเข้าฤดูแล้ง ต้นของเขาก็จะเหี่ยวเฉาตายนะคะ เป็นดอกไม้ที่สวยงามตามธรรมชาตินะคะ ตามท้องทุ่งนามีทั่วไปนะคะ บางที่ก็เกิดเป็นหย่อมๆ บางที่ก็จะเกิดเป็นกลุ่มใหญ่นะคะ ตามที่เห็นนี่ก็จะเป็นกลุ่มใหญ่นะคะ สวยงามมากนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นดอกหญ้ากลางทุ่งนา แต่เขาก็สวยเลอค่าในแบบฉบับของเขานะคะ ขอบคุณค่ะที่มารับชม